สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง ANNSAI NNP Channel ค่ะ เนื่องจากนะคะทรายไม่ได้ทำคลิปไปแบบนานมาก ตั้งแต่แบบปีที่แล้วอะจนตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ ก็คือมันไม่มีเวลาทำด้วยบวกกับแบบคือ energy มันไม่มา <laughs> เออ มันไม่รู้มันจะถ่ายอะไรอะทุกคน คือแบบวันนี้เราก็เลยจะมารีวิวชีวิตม .ห้า ให้ฟัง ก็คือเราจบม .ห้า แล้วนะทุกคน จะขึ้นม .หก แล้ว ก็คืออีกปีเดียวก็จะเข้ามหาลัยแล้วทุกคน คือเร็วมากบอกเลย มาฟังกันดีกว่าว่าชีวิต โอเค <laughs> number one จริงๆ ชีวิตม .ห้า ของเราเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆ ไปฟังกันเลย เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชีวิตม .ห้า ของสายช่วงแรกๆเลยใช่ไหม ติดโควิดค่ะทุกคน เทอมแรกก็เลยเปิดเทอมมาด้วยการเรียนออนไลน์ไปประมาณเดือนนึงอะก็คือเรียนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะทุกคนเข้าใจคำว่าเรียนออนไลน์ใช่ไหม ทุกคนก็ประสบปัญหานี้มาสายเชื่อว่าแบบมันกระทบกับทุกโรงเรียนเลยอะเออ ก็คือแบบเรียนอย่างนั้นไปประมาณเดือนนึงใช่ปะเปิดเทอมมาก็คือเรียนแบบแยก A B ก็คือแบบ A เรียนอาทิตย์หนึ่ง B เรียนอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยแบบสลับอาทิตย์กันน่ะ ก็เรียนอันนั้นมาประมาณสักพักหนึ่งอะประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็พอสถานการณ์มาเริ่มเบาลงแล้วใช่ไหม เขาก็เลยกลับไปให้เรียนเหมือนเดิมค่ะ แล้วการเรียนเป็นยังไงวิชาก็ยังแบบเหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนตอนม .สี่ เลยก็คือเรียนของสายอิงก็ยังเป็นอังกฤษหกตัวเหมือนตอนม .สี่ นะคะม .สี่ สายบอกไปกี่ตัววะห้าหรือหกเออ แต่ตอนนี้เรียนเรียนหกนะคะทุกคนก็คือเรียนมีพื้นมีอ่านเขียนมีท่องเที่ยวมีของสายแล้วก็มีของ teacher ฝรั่งสองตัวนะคะทุกคน การเรียนก็ยากง่ายสลับกันไปแล้วมันก็เพิ่ม limit ความยากไปเรื่อยๆ การสอบก็คือไม่เหมือนกันเลย มันจะสับสนตอนสอบอะเพราะว่าเราเราเรียนเยอะอะคือไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษทุกคน ไม่เข้าใจเขาว่าอาจจะเป็นห้องศิลป์ภาษามั้ง ภาษาไทยก็เรียนเยอะแบบภาษาไทยเรียนประมาณประมาณ สามสี่ ตัว เออ ขนาดขนาดห้องศิลป์มันเกี่ยวกันไหมวะ <laughs> เออ แต่ว่าเรียนคณิตแค่สองตัวนะคะทุกคน เอาอีกแก number one <laughs> ในนี้สองตัวแล้วก็วิทย์ตัวหนึ่งนะคะ เรียนสลับเป็นดาราศาสตร์ฟิสิกส์นั้นนะคะทุกคนก็คือการเรียนมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนรัฐใช่ป่ะ มันก็จะเรียนหนังสือตามของสพมอ่ะเออก็คือเหมือนเหมือนกันกับโรงเรียนรัฐทั่วไปนะคะ แต่มันก็จะไม่เหมือนกันทางแบบด้านกิจกรรมของโรงเรียนอย่างเงี้ย ซึ่งปกติอะโรงเรียนทรายเป็นโรงเรียนที่แบบกิจกรรมเยอะมากอย่างเงี้ย แล้วคือมาติดโควิดอะทุกคน คือมันโดนยกเลิกหมดเลยเว้ย แม้แต่กีฬาสีก็ไม่มีอะคือแบบเศร้ามากอะคือมันควรจะมีกิจกรรมนันทนาการให้ให้นักเรียนบ้างใช่ป่ะ เพราะว่าก็เรียนหนักพอแล้วอะไรเงี้ย แล้วมาแบบปีเนี้ยคือไม่มีกิจกรรมนันทนาการอะไรเลย คือแบบน้อยมากอะเรียนแบบเรียนเรียนอัดอัดอย่างเดียวเลยอะแล้วบวกกับสายเป็นสภานักเรียนด้วยเว้ย นี่ คือจบแล้วนะคะ เป็นสภานักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะขึ้นรูปให้ ปิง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  ก็คือเราเป็นสภานักเรียนด้วยนะคะทุกคน มันก็เลยจะต้องมีแบบสลับกันก็คือ วันที่มีงานก็ต้องไปทำงานใช่ไหม แล้วก็วันไหนมีเรียนก็เรียนปกติเลย แต่ว่าบางครั้งมันก็แบบมีงานมาตรงกับตอนที่เรียนเราก็ต้องไปนะเว้ย มันก็เลยจะต้องเกิดการแบ่งเวลาในช่วงนี้ แล้วคือปกติอะเรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> แล้วแบบบางครั้งก็ไม่ได้ขึ้นเรียนแบบเทอมที่สองอะไม่ค่อยได้ขึ้นเรียนบ่อยมากเลย มันก็เลยแบบ เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นี้แบบเอาจริงๆเลยนะ เพราะว่าแบบเราไปเน้นทำงานมากกว่าอย่างงี้ใช่ปะแต่ไม่ถามว่ามีปัญหาไหมมันก็ไม่ค่อยมีปัญหามากหรอกคนเราก็คือแบบมาตามงานเพื่อนเราใช่ปะแล้วก็ถามว่าเออเรียนอะไรไปบ้างอะไรอย่างงี้ ส่วนในช่วงสอบเขาก็จะแบบเก็งแนวมาให้แล้วว่าเขาจะออกอะไรอะเราก็อ่านตามแนวข้อสอบไปเลยจะได้แบบไม่ต้องอ่านแบบกว้างแล้วกูแบบไม่รู้ว่าจะออกอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอเคมันมีแนวให้แล้วก็อ่านตามแนวละกันอะไรอย่างงี้ มาพูดถึงเรื่องการที่อยากจะเรียนต่อหรือการจะเข้ามหาลัยนะคะ ก็คือทุกคนจะต้องมี plan ตั้งแต่แบบเริ่มเข้ามปลายกันแล้วเนาะว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอยากเข้าอะไรอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีการวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะมีการวางแผนเนิ่นๆเพราะเราต้องใช้เกรดเฉลี่ยในการเข้าด้วยนะคะ เราก็ต้องแบบดูคะแนนแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันมีช่วงหนึ่งเว้ยตอนเทอมหนึ่งเทอมหนึ่งแบบยอมรับเลยว่าตั้งใจมากตั้งใจกับม ห้าสุดๆเลย แล้วทีเนี้ยคือทุกคนเคยตั้งใจแล้วแบบผลที่ออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังว่ามันดาวมากทุกคนมันมีช่วงหนึ่งที่แบบท้อมากแล้วร้องไห้ทุกวันกับการเรียนเลยนี่พูดจริงๆนะ คือเราอ่ะเคยคิดว่าเราจะเรียนอีกเราจะเข้าอีกคณะหนึ่งอีกเอกหนึ่งแต่ทีเนี้ยพอเราเรียนเรียนไปเรื่อยๆใช่ปะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคือการที่เราแบบตั้งจุดมุ่งหมายอะไรไว้อ่ะเราก็เขียนโพสต์อิทใช่ปะแล้วก็แปะแปะแปะไว้อย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าเรียนต่อไปแล้วเราจะไม่ไหวอ่ะมันจะแบบมันจะหนักที่ตัวเราเองไง ก็เลยแบบมาค้นหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเราจริงๆเราถนัดอะไรกันแน่แล้วเรา ควรจะไปทางไหนที่คิดว่ามันจะไปได้ไกลกว่าอย่างเงี้ยแล้วพอมาค้นพบอีก เอกหนึ่งอีกคณะหนึ่งเราก็เลยจะต้องแบบเหมือนแบบ ลบอันเดิมออกใช่ป่ะทุกคนไอ้จุดที่แบบลบลบสิ่งเดิมออกอ่ะก็คือเราจะต้องดึงโพสต์อิทที่เราตั้งจุดมุ่งหมายไว้ทีแรกใช่ป่ะคือน้ำตาไหลเลยนะทุกคนทุกคนเคยรู้สึกแบบเคยตั้งใจอะไรไว้แต่มันแบบมันไม่ใช่อะมันมารู้ทีหลังมันยังไม่ได้สายหรอกแต่มันก็รู้สึกผิดหวังว่าเออทำไมไม่ได้วะอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบไม่อยากให้ตัวเองเหนื่อยอะทุกคนไม่อยากแบบไม่อยากเครียดทีหลังมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเลือกตัดสินใจที่จะแบบเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่ามันจะต้องวางแผนอะไรอีกเยอะเพราะว่าทางเกรดแล้วก็ต้องแบบไปหาข้อสอบอ่านอีก ท้ายแล้วทุกคนเราก็เลือกความถนัดมากกว่าความชอบเว้ยเราเคยตั้งคำถามว่าเราควรเลือกอะไรระหว่างความถนัดกับความชอบใช่ปะคือเราต้องลองต้องลองเรียนไปเรื่อยๆเราตั้งจุดมุ่งหมายไว้ตั้งแต่ทีแรกอะแล้วมันจะบอกเลยว่าเราควรเลือกอะไร เพราะว่าคือสำหรับทรายเองนะความชอบของทรายทรายชอบไม่สุด พอแบบไปถึงจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็คือไม่ชอบไปเลยอะก็เลยเลือกเออความถนัดละกันยังไงมันก็ยังรู้สึกว่าน่าจะไปได้ไกลกว่าความชอบเพราะแบบกลัวชอบชอบไปแล้วก็เลิกชอบอีกนึกออกปะก็เลยโอเคความถนัดเงี้ยทรายก็เลยแบบไม่ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เครียดหรือว่ากังวลอะไรกับการเข้ามหาลัยมากเพราะว่าทรายรู้สึกว่า ทรายจะเน้นไปทาง portfolio มากกว่าเพราะทรายเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วแล้วก็ สาขาหรือเอกที่ทรายจะเข้าอ่ะคือทรายรู้สึกว่ามีผลงานด้านนั้นเยอะพอสมควรนะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งการสอบเลยนะคือทรายก็เผื่อใจไว้อยู่แล้วว่า อาจจะไม่ติดก็ได้ก็แบบต้องสอบด้วย มาถึงเรื่องเพื่อนๆในช่วงม ห้า ของเรานะคะก็คือจะเห็นได้ว่าทุกคนนะมีความตั้งใจมากกว่าปีที่แล้วมากกว่า ปีที่เราเคยเรียนด้วยกันนะเพราะว่ามันเหมือนแบบถึงจุดที่เราควรจะตั้งใจได้แล้วเพราะมันม ห้า แล้วนะเราควรจะแบบ เออหาสิ่งที่ชอบคณะที่ใช่ได้แล้วเพราะเราจะต้องเก็บคะแนนต้องเก็บเกรดอะไรเงี้ยเพื่อนทุกคนคือตั้งใจมากแล้วแบบยิ่งอยู่ในสายอย่างงี้ใช่ปะแบบยี่สิบคนนะไม่นับสายก็สิบเก้าเพื่อนย้ายออกไปเหลือสิบแปดเออก็คือทุกคนอะเก่งหมดเลยเว้ยบางคนแบบดูเหมือนไม่เก่งนะแต่พอเกรดออกมาคือแบบดีมากทุกคนเขาเป็นม้ามืดทุกคนคือแบบ ทุกคนดูมี skill ในการจะเอาตัวรอดจากการเรียนอะคือแต่ละคนอะดู ดูเก่งไม่เหมือนกันนะแต่แบบทุกคนเอาตัวรอดได้หมดเลยเว้ยพอถึงเวลาขึ้นมาจริงๆอะทุกคนเก่งเก่งหมดเลยซึ่งมันคือการแข่งขันภายในห้องเรียนแล้วก็ทั้งนอกห้องเรียนด้วยนะคะ ท้ายนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะเพราะว่าเราจะได้ มีเวลาในการวางแผนให้มากๆนะคะเราก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นในการใช้ชีวิต ในการเรียนหรืออะไรก็ตามเราควร ค้นหาตัวเองให้เจอเร็วๆนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือใครที่ยังแบบไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรหรือว่าจะเรียนคณะอะไรก็ รีบๆหาตัวเองให้เจอนะคะทุกคนเพราะมันจะได้เป็นผลดีต่อเราในการวางแผนต่อนะคะถ้าไม่รู้ว่าเราชอบอะไรหรือจะเรียนอะไรดีก็ลองคิดว่าเราถนัดวิชาอะไรแล้วทำอะไรแล้วมันมีความสุขอะทุกคนแล้วก็ลองไปคิดว่าเออ ไอความชอบของเราอะเหมาะ อาชีพอะไรมันคืออาชีพอะไรอะไรแบบเนี้ยทุกคนลองไปไปศึกษาลองดูกันนะคะ แต่ว่ามันไม่ยากเกินความสามารถหรอก แล้วนะคะสำหรับการรีวิวชีวิตม ห้า ของซายนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้สายทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะคลิปต่อไปที่จะไม่รู้ว่าจะลงวันไหนด้วยนะคะ แต่สัญญาว่าจะมาลงแน่นอนก็คือไม่ทิ้งช่องหรอกแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนแต่จะมาลงในเร็วๆนี้แหละ บ๊ายบาย